VPS server sponsor by Fumin Studio.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับผม ก็ผมนะครับผม Pokpongkung ครับผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับผมในการ ดำเนินรายการสัมภาษณ์ผู้สมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับผมประจำ Jukucrush Junior season 5นะครับผมซึ่งในปีนี้ครับผมก็จะมีทั้งหมด 5 คนนะครับผม
สวัสดีครับผมต้นน้ำครับภาคีเจครับผม
สวัสดีครับผมกันจังสุนทรจีเองครับผมจากช่องสุนทรจีนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อว่ามีนนะคะ แล้วก็ชื่อช่อง Channel ว่าพี่มีน Channel นะคะ
ซารุครับมาจากซารุสึตามชื่อข้างบนเลย
สวัสดีครับ ผม แม็กซ์นะครับพสิตานะครับ จากช่อง YouTube พสิตานะครับผม
Jukucrush ทีมเป็นทีมที่เน้นการเล่นแบบ Vanilla Survival ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลย มันมีความเป็นครอบครัวดีแล้วก็ได้กลิ่นอายของวานิลาอย่างมากในการเล่นเลย ผมชอบในส่วนตรงนี้ของ Jukucrush ครับ
ผมว่า Jukucrush ทีมเนี่ยมัน ไม่ได้ถือว่าเรียกว่าจุดเด่นนะฮะในช่วงเวลานี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นกลุ่ม Minecraft Survival กลุ่มหนึ่งที่เล่นรวมตัวกันเป็นกลุ่มอะไรประมาณนั้นครับผม
สำหรับ Jukucrush นะคะ จุดเด่นนะคะ ก็คือการเล่นเป็นทีมค่ะ ก็ ด้วยความที่ว่าเราเล่นเป็นทีม แล้วก็เล่นเป็น Survivor มาเยอะเนาะแล้วจุดเด่นก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือ การเล่น Survivor ก็คือแบบเราหาของแต่ละวันไปแล้วเราก็มีความพยายามมุ่งมั่นที่จะสร้างนู่นสร้างนี่ด้วยฝีมือตัวเองที่เราหาเองเนาะ นี่แหละคือจุดเด่นของ Jukucrush ที่คือแบบเหมือนกับฟาร์มหาของสร้างเอง ของที่เราสร้าง ก็ตามที่เห็นนะคะตามในหมู่บ้านนี้ก็ดูเลยละกันเนาะอันนี้คือตัวอย่างในหมู่บ้านนี้ ก็คือนี่ก็คือจุดเด่นของ Jukucrush แหละค่ะ
มีกาเป็นเซิร์ฟที่มี content creator มาเล่นเยอะมากทำให้มีคอนเทนต์ตลอดเวลาครับ
สิ่งที่คนเล่น Minecraft ทั่วๆไปอาจจะไม่มี แต่ว่า Jukucrush มี ก็คือความเป็น community ครับ ทุกคนอยู่ด้วยกัน คุยกัน เล่นกัน สนุกสนาน เฮฮา
ก็ตามเวลาปกติใช่ไหมช่วงนี้เราก็ต้องให้เด็กที่อายุ 18 ปีขึ้นไป 18 ขึ้นไปอะไรเงี้ยสามารถเลือกตั้งได้ถูกต้องไหมล่ะ อนาคต ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ครับแล้วก็อีกอย่างก็คือทุกคนมีสิทธิและก็มีเสรีภาพที่จะแสดงการออกเสียงได้เนาะใช่ ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ก็อย่าพึ่งเลยครับผม รอไปก่อนครับอีก3 ปีแล้วกันครับ
ยึดมั่นในแนวทางประชาธิปไตยครับ เป็นกลาง ไม่เอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ยอมรับความคิดเห็นของประชาชนครับ
ผู้นำก็คือผู้นำครับก็คือเป็นคนที่แบบเหมือนกับคนคอยประสานงานคอยดูแลคนที่เป็นเหมือนกับลูกน้องของเราคนที่เป็นเพื่อนร่วมทีมเราอะไรประมาณเนี้ย ใช่ มันเป็นเมนหลักอะครับในการที่จะแบบพึ่งพาอาศัยได้ อะไรประมาณนั้น
ต้องดีกับ ประชาชนค่ะรับฟังคำ ขอร้องขอของประชาชนค่ะ ไม่คิดเองเออเองค่ะ
ก็ควรจะเป็นคนที่รับฟังปัญหาแก้ไขตัดสินใจเฉียบขาด ผิดยอมรับผิด ประมาณนั้นครับ
เป็นผู้นำคนได้ครับ แล้วก็ทุกคนได้รับ ทุกคนให้ความเชื่อใจในการที่เขามาบริหารทั้งโรงเรียนหรือว่าประเทศชาติหรืออื่นๆครับผม
อะไรก็ได้ที่ไม่เกี่ยว
ก็มาจากการเลือกของคนที่เป็นเหมือนกับว่าอย่างสมมติกลุ่มหนึ่งมี36คนใช่ไหมต้องเลือกคนหนึ่งเป็นหัวหน้าก็เกิดจากการเหมือนกับว่าการโหวตการแบบเลือกกันอะไรเงี้ย ก็ดูจากเสียงข้างมากครับใช้หลักประชาธิปไตยเอา อะไรประมาณนั้น
ให้กำลังใจ ก็กล้าตัดสินใจครับ
พี่รู้สึกว่า ไม่ชอบให้ทุกคนเหยียดเพศเพราะว่า ในฐานะที่พี่มีเพื่อนเป็น LGBT เยอะเนาะพี่ก็เลยรู้สึกว่า ไม่โอเคกับการเหยียดเพศสักเท่าไหร่นะคะใครที่มาเหยียดเพศต่อหน้าพี่พี่ก็ไม่โอเคมากเพราะพี่ไม่ชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดอย่างนั้นคุณต้องคิดใหม่นะคะโลกนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะมันไม่ใช่แบบ รุ่นเก่าๆแก่เก่าแก่แบบคำคลือแบบพวกคุณแล้วนะคะพวกคุณควรเปลี่ยนทัศนคติใหม่ด้วยการ คิดใหม่นะคะว่าเพศที่สามนะคะก็เขาก็คือมนุษย์นะคะเขาก็มีหัวใจนะคะ คุณลองคิดดูอีกทีถ้าเกิดลูกหลานคุณเป็นเพศที่สามขึ้นมาแล้วคุณไปเหยียดเขานะคะแล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งเขา น้อยใจแล้วเกิดซีซั่นขึ้นมาคุณจะเสียใจภายหลังก็ไม่ได้แล้วนะคะ กรุณาคิดใหม่ด้วยค่ะ
คิดว่ามันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เพราะว่าคนบางส่วนก็ไม่ยอมรับ
มันไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้น สำหรับพี่นะ ไม่รู้สิแบบ ก็เขาอยากได้อย่างนั้นเขาอยากเป็นอย่างนั้นเขาเกิดมาได้เป็นแบบนั้นเขาเกิดมาเป็นแบบนี้ เรามีสิทธิ์อะไรที่จะไปก้าวก่ายเขา มีสิทธิ์อะไรที่จะไปว่าเขาอะไรอย่างนั้นแหละ
ก็ ถามว่ามันเป็นอะไรที่ปลอดภัยไหมมันปลอดภัยสำหรับโลกปัจจุบันครับแต่ก็ มันก็ยังมีหลายอย่างที่มันยังผิดพลาดอยู่ในปีนี้มันทำให้เด็ก เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องทั้งปัญหาต่างๆในครอบครัวอาจจะพ่อแม่ไม่ค่อยเข้าใจการเรียนการสอนในออนไลน์ด้วย รวมถึงครูที่ให้ภาระงานกับเด็กมากเกินไปจนเด็กเครียดบ้างหรือไม่มีเวลาพักบ้างครับ
ปกติผมไม่สนอยู่แล้ว <chuckles>
สำหรับพี่นะคะ ระบบอุปถัมภ์นะคะ ก็คือพี่รู้สึกไม่โอเคมากเลย เหมือนกับการที่ว่า มีสมมติว่ามีคนมาสมัครงานสองคนใช่ไหมแล้วเผอิญว่าหนึ่งในนั้นมีคนที่เรารู้จักแล้วเราไปรับเข้ามาแล้วเด็กอีกคนมีความสามารถมากกว่าเงี้ยแต่ว่าเราจะรับ คนที่เรารู้จักอะไรเงี้ยรู้สึกไม่โอเคมากเลย แล้วคนที่มีความสามารถเราก็จะเสียคนที่มีความสามารถไปอะไรเงี้ยโดยการเอาคนที่เรารู้จักเข้ามาเนี่ย มันก็รู้สึกน้อยรู้สึกสงสารด้วยแล้วก็ อีกอย่างนึงก็คือเราต้องดูที่ความสามารถมากกว่าการเอา คนที่เรารู้จักเข้ามาเนาะ ตามนั้นแหละ
มันก็เหมือนดาบสองคมเหรียญมีสองด้าน อาจจะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย เช่นแบบ เรารู้จักกันเราเป็นเส้นกันอย่างเงี้ย ก็คือแบบเราอย่างน้อยเราไว้ใจเขาได้ไว้ใจกันได้เราใช้เส้นเข้ามาเลย อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นข้อดีแต่ในบางเรื่องก็อาจจะไม่ดีเช่นแบบ จู่ๆก็รับไปเลยอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ดูอย่างอื่นแบบเรื่องอื่นเลยอะไรเงี้ยนะ
นโยบายคร่าวๆของผมน่ะเหรอมันเป็นอะไรที่สนใจมากเลยครับคุณพี่ Pokpongkung เราผมจะนำภาษีจากการเก็บ จากที่ต่างๆในเซิร์ฟเนี่ยมาใช้อย่างคุ้มค่ากับการสร้างสถานที่สาธารณะต่างๆที่ใช้ร่วมกันในเซิร์ฟทั้งฟาร์มแล้วก็ทาง Nether ครับ รวมถึงผมจะลดปัญหาการ lag ของเซิร์ฟเวอร์โดยความยุติธรรมกับทั้งฝ่ายของผู้ เขาเรียกไงอะหัวเซิร์ฟรวมถึง ผู้ที่สร้างด้วย คือจะพยายามแบบลดเกี่ยวกับจำนวน entity ลงแต่จะไม่ได้ห้ามในการสร้างฟาร์ม ซึ่งผมขอเสนอว่าอยากจะขอให้สร้างฟาร์ม entity ได้เนี่ยฟาร์มที่มี entity ได้เช่นพวกฟาร์มเหล็กอยู่ที่ประมาณ2ฟาร์มต่อ1หมู่บ้านหรือถ้าเกิดเป็นผู้เล่นคนเดียวก็ขอแค่ฟาร์มเดียวพอเพราะไม่งั้นมันจะมีจำนวนมากเกินไปแล้วมันทำให้เซิร์ฟ lag ขึ้นอีกรวมถึงผมจะทำทาง Nether ใหม่โดยให้มันมีเลนสวนเราถึงมีป้ายบอกทางรวมถึงผมจะมีกล่องสำหรับบริการเรือ Ender Chest รวมถึงโต๊ะ craft อยู่ทุกประตูของ Nether ทุกคนรวมถึงประตูสาธารณะด้วย แล้วก็ทุกๆ200บล็อกจะมีทางลงไปทางด้านล่างแล้วก็ทางขึ้นด้านบนเหมือนกันเวลาคนหลงจะได้เดินทางไปตรงที่ทางขึ้นทางลงที่ใกล้สุด เพื่อที่จะไปสู่สปาหรือไปที่บ้านอะไรประมาณนี้ รวมถึงผมจะมีบริการสำหรับช่วยเหลือผู้เล่นที่เป็น single player ด้วยแบบจะมีบริการให้มากกว่าส่วนของผู้เล่น ที่เป็นกลุ่ม เพราะว่าเขามีสิทธิ์มีเสียงน้อยกว่าในการพูดหรือในการอะไรเงี้ย เนื่องจากไม่ค่อยมีคนสนับสนุนเสียงเขาเท่าไหร่ เป็นกลุ่มก็ยังมีการสนับสนุนเสียงกันมากกว่า รวมถึงผมจะขอเสนอให้สิ่งก่อสร้างต่างๆในเซิร์ฟเวอร์ Jukucrush Junior จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจสร้างก่อนทีม Jukucrush เสมอ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ Junior ควรได้รับการสร้าง และก็แสดงผลงานตัวเองอย่างเต็มที่ครับ
ก็นโยบายของผมนะฮะก็คือมันจะมีเรื่องของการคมนาคมครับเราจะมีแบบพวกรถไฟแล้วก็ทางใน Nether ครับผมคือในบริเวณของทางใน Nether ใช่ไหมเราก็จะเปิดไว้ฮะแต่ว่าเราก็เคยคิดนะว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องการที่จะแบบเดินทางเข้า Nether ล่ะเราก็อาจจะใช้เป็นรถไฟได้ครับเพราะว่าการเข้า Nether เนี่ยเราก็ต้องยืนใช่ไหมแล้วเราก็ต้อง warp ไปอีก dimension หนึ่งแล้วก็ต้องเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วก็กลับมาอะไรเงี้ยแต่ถ้ารถไฟของเราใช่ไหมเราก็อาจจะแบบแค่เดินไป กด minecart นั่งและก็รอให้มันถึงอะไรประมาณนั้นครับผมใช่นโยบายที่2ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ จัดระเบียบสังคมฮะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะแบบโอ้โหไปนั่งจัดให้สังคมมันดีนะฮะเราจะจัดพื้นที่ สมมติอย่างในเมืองเซ็นทรัลทาวน์ shopping mall สวนสนุกและอื่นๆที่เป็นพื้นที่สาธารณะเราก็จะไปปรับปรุงโครงสร้างให้มันแบบเฮ้ยออกมาดูดีดูแบบว้าวดูดีอะครับใช่ให้มันดูมีทางเดินดีๆให้เราแบบมีแหล่งคมนาคมดีๆได้นะครับข้อที่3ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณการเพิ่มสถานที่ครับผมอำนวยความสะดวกตามพื้นที่ต่างๆเลยอย่างเช่นแบบพวกโรงแรมนะครับ ธนาคาร อะไรประมาณนั้นครับผมศูนย์ราชการหรืออะไรฮะอะไรสักอย่างที่เราก็จะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเราได้เป็นเทศมนตรีอะไรประมาณนั้นครับ
สำหรับพี่นะคะ ทุกคนต้องใจเกเรนะคะ ในหมู่บ้านเราจะใจเกเรกันทุกคนนะคะ พี่อยากให้ทุกคนใจเกเรตามพี่นะคะ ดูกล้ามสิ น่าเห็นกล้ามใช่ไหมล่ะ
นโยบายผมตอนนี้มี ให้ทุกคนย้ายมาอยู่ใน DN กันครับ แล้วผมก็จะแจกหิน
อืม
นโยบายของพี่ คือ อยู่อย่างที่ควรจะเป็น นั่นคือนโยบายของพี่ที่พี่เขียนไว้ ก็คือขอแค่อยู่ ก็คืออยู่ด้วยกันน่ะอยู่อย่างที่ควรจะเป็นน่ะ เราจะมี roleplay หรือเปล่าอันนั้นไม่สำคัญก็คืออยู่อย่างที่พวกเราอยู่กันณตอนนี้ มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆคิดคอนเทนต์ด้วยกัน มีกิจกรรมอะไรก็เล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
ก็จะเลือกผมนะครับผมจะแจก diamond เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมก็พยายามพัฒนาเซิร์ฟอย่างเต็มที่อาจจะมีนโยบายใหม่ๆเข้ามาระหว่าง การเป็นด้วยถ้าเกิดว่าคิดได้แล้วก็คิดว่ามันสมควรที่จะเพิ่มเข้ามา ก็เลือกผมกันเยอะครับแล้วก็มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ของทุกคนเนาะ ขอบคุณครับ
ฝากทุกคนนะครับที่อยู่ใน Jukucrush Junior เลยก็มาเลือกผมกันได้นะครับกันจังเบอร์2เลือกเถอะครับและชีวิตคุณจะดีขึ้นครับผมครับผมแค่นี้แหละครับ
สำหรับพี่นะคะพี่อยากให้ทุกคนมาเลือกพี่นะคะเลือกไม่เลือกก็ไม่เป็นไรค่ะเรามากาใบเสียสิทธิ์ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ
คนที่ดูอยู่แล้วก็ คนที่มาลงสมัครก็ สมัครผมหน่อย ครับ
โอเคขอให้ทุกคนนะครับมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับทุกคนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน ครับนะครับ เลือกตั้งนะครับเทศมนตรีนะครับในครั้งนี้ก็ แล้วมาลงกันเยอะๆนะครับ เรารอกันมาเป็นเดือนก็ รีบลงนะจ๊ะ ขอบคุณครับ
คิดเห็นอย่างไรกับการศึกษาในปี 2021 ครับ
ครับขอบคุณครับ
คิดออกไหม
อ่ะ
มีอะไรอีกไหม
หมดแล้วเนี่ย
เอาหมดแล้ว คิดเห็นอย่างไรกับระบบอุปถัมภ์ครับ
Google แป๊บหนึ่ง
ระบบอุปถัมภ์เหรอ พี่ว่านะ สำหรับพี่นะรู้สึกโอเคมากเลยเพราะว่า บางทีคนเราเกิดมาแล้วเราไม่สามารถมีลูกได้ไงแล้วเราสามารถไปอุปถัมภ์เด็กจากบ้านกำพร้าที่โดนทอดทิ้งมาเป็นลูกของเราได้เด็กก็ได้มีโอกาสได้มีพ่อแม่ได้มีคนที่รักและเอาใจใส่เขาแล้วก็ อีกอย่างนึงคือคนที่ไปอุปถัมภ์มาเขาก็ ได้มีโอกาสได้เลี้ยงเด็กด้วย มันก็วินวินกันไปพี่รู้สึกว่าโอเคมาก
ไม่ใช่แบบอุปถัมภ์เด็กพี่ระบบอุปถัมภ์คือแบบเส้นสายอะไรอย่างนั้นนะครับ
เอาเหรออุ้ยตายละ
ครับ
รถขับได้เห็นไหมรถขับได้
โอเค รบกวนขอ minecraft คืนด้วยครับเดี๋ยวกูต้องเอาไปใช้ต่อครับ